กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ วันนี้ยายดา ได้มาสร้างธรรมจักรถวายวัดปทุมคงคารามบ้านนิคมหนองบัวนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล กับครอบครัว ญาติพี่น้องและบริวาร นะคะ การสร้างในครั้งนี้ก็ มีเจ้าภาพร่วมกันสองคนก็คือ คุณครูดารักษ์ยุทธหาร และคุณครูสติเรืองสุวรรณนะคะ สร้างคู่ธรรมจักรคู่ คนไหนที่เข้ามาในช่องของยายดาพาตะลุยก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากธรรมจักรนะคะ อยากได้สิ่งไหนก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิ อันนี้คือ ภาพที่ สำเร็จแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับ ยายดา ในช่องยายดาพาตะลุย ที่สำคัญคือกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขันหมากเป่งคือปานหูใส่ดอกไม้เครื่องดูสวายหากการเขา หมากผู้อยู่เคียงทอง เขาบอกของเครื่องคาย บ่ไหวเบาแล้วเอามาพันเป็น มาสู่เกี่ยววิจิตรอีสานหมากแดงโบราณดอกไม้งามเอามาแต่ง ดอกดาวเรืองให้ฟ้าเรืองให้ดังชื่อได้อยากคือความอย่าได้พ้องเรื่องความหักในฟ้าเคืองแต่งดอกรักใส่คอ ดอกหมากเป่งดอกสามปีบ่เหี่ยวใครบ่เลี้ยวอายุมันควันยืนสบายสุวรรณคืนหมากเป่งหอมหอมงาม
เอาถือไว้สะก้อนเงินแม่ยายแดง
ใส่เป็นเครื่องสักการะบูชา น้อมตั้งทารัตนาไต
สวดๆเนี่ยค่ะ ปรบมือให้ลูกหลานเราหน่อยค่ะ